ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
ยอห์นบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึงข้อที่ ยี่สิบเก้า โทมัสที่เขาเรียกกันว่าดิดูโมส ซึ่งเป็นสาวกหนึ่งในสิบสองคนนั้น ไม่ได้อยู่กับพวกเขาเมื่อพระเยซูเสด็จมา สาวกคนอื่นๆจึงบอกโทมัสว่า เราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แต่โทมัสตอบพวกเขาว่า ถ้าข้าไม่เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระองค์ และไม่ได้เอานิ้วข้าแยงเข้าไปที่รอยตะปูนั้น และไม่ได้เอามือข้าแยงเข้าไปที่สีข้างของพระองค์แล้ว ข้าจะไม่เชื่อเลย เมื่อผ่านไปแปดวันแล้ว พวกสาวกของพระองค์อยู่ด้วยกันในบ้านนั้นอีก และโทมัสอยู่กับพวกเขาด้วย ประตูก็ปิดแล้ว แต่พระเยซูเสด็จเข้ามาและทรงยืนอยู่ท่ามกลางเขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย และพระองค์ตรัสกับโทมัสว่า เอานิ้วของท่านแยงที่นี่และดูที่มือของเรา ยื่นมือของท่านออกมาคลำที่สีข้างของเรา อย่าสงสัย แต่จงเชื่อ โทมัสทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เพราะท่านเห็นเราท่านจึงเชื่อหรือ คนที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่แปดสิบเก้า พระยาเวห์ทรงดำรงอยู่เป็นนิจ พระวจนะของพระองค์ตั้งมั่นคงในสวรรค์ ครับ
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความเชื่อกับความรู้สึกเรามาพิจารณาด้วยกันว่าเราใช้ความเชื่อหรือใช้ความรู้สึกในการดำเนินชีวิตสูตรของความเชื่อนะก็คือว่าหนึ่งเราต้องค้นดูพระสัญญาในพระวจนะคำของพระเจ้าสำหรับทุกเรื่องที่เรากำลังแสวงหาตอนนี้เราแสวงหาอะไรเราต้องไปค้นที่พระวจนะถ้าเราเจ็บป่วยเราก็ต้องไปดูพระสัญญาหรือพระวจนะเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยเพื่อเราจะได้รับการรักษาถ้าเราขาดแคลนเราก็ต้องไปดูที่พระวจนะไปค้นดูพระสัญญาที่พระเจ้าสัญญากับผู้เชื่อกับลูกๆว่าพระเจ้าเนี่ยว่ายังไงพระวจนะคำของพระเจ้าพูดถึงเรื่องการเลี้ยงดูการที่เราจะไม่ขาดแคลนพระองค์จะบอกวิธีพระองค์จะสอนพระองค์จะแนะนำอยู่ในพระวจนะให้เราค้นดูพระวจนะ ให้รู้จักกับพระเจ้า โดยที่เราค้นดูพระวจนะคำของพระเจ้า อย่าไปรู้สึกเอาเอง อย่าไปอาศัยแต่รู้สึกว่าพระเจ้าจะอวยพร ถ้าเราอาศัยแต่ความรู้สึก ถ้าบางวันเรารู้สึกไม่ดีล่ะ เราจะเจออะไร วันนี้เราต้องเป็นคนที่ค้นดูพระวจนะ อย่าไปมีความเชื่อแบบโทมัส โทมัสเขาจะพูดกับสาวกอื่นๆในข้อยี่สิบห้า ยอห์นบทที่ยี่สิบ ข้อยี่สิบห้า ถ้าเขาไม่ได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระองค์ และไม่ได้เอานิ้วของเขานี่แยงเข้าไปในรอยตะปู ถ้าเขาไม่ได้เห็นรอยสีข้างว่ามีรอยบาดแผล เพราะว่าความเชื่อของเขาเขาเรียกว่ามีข้อมูล มีข้อมูลแบบนี้ เขาก็เลยเขาใช้ประสาทสัมผัส ฝ่ายกายภาพของเขา ใช้สายตาที่เขามองเห็นในโลกนี้ เท่านั้น เขาไม่ได้เปิดในเรื่องความเชื่อ ก็ไม่แปลกใจที่เขาจะใช้ประสาทสัมผัสฝ่ายกายภาพ เพื่อที่จะมองเห็นสิ่งที่เขามีข้อมูลเอาไว้ว่า ถ้านะไม่ได้เห็นรอยตะปู ถ้าไม่ได้เห็นรอยสีข้างมีบาดแผล ถูกแทงจะไม่เชื่อ นี่คือสาวก นี่คือความเชื่อแบบโทมัส เขาไม่ได้เชื่อด้วยฝ่ายวิญญาณของเขา ไม่ได้สนใจว่าพระวจนะจะว่าอย่างไร สนใจว่าถ้าเขาไม่ได้เห็นพระเยซูปรากฏ แล้วก็ถ้าเขาไม่ได้เห็นรอยตะปู รอยทิ่มแทง เล็งถึงการตายของพระเยซู เขาก็จะไม่เชื่อ เขาจะไม่เชื่อว่าพระเยซูคนที่ตายกับคนที่เป็นขึ้นมาเนี่ยคนเดียวกันไหม เขาอาศัยข้อมูลฝ่ายประสาทสัมผัส หรือว่าฝ่ายร่างกาย เมื่อเราฟังอากตูแบ่งปัน ก็คือเรื่องพระเจ้าเป็นพระวิญญาณ เราต้องเชื่อพระเจ้าด้วยฝ่ายวิญญาณของเรา เราอาศัยความรู้สึกของเราไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะพบกับพระเจ้าด้วยความรู้สึก บุคคลแห่งความเชื่อเป็นบุคคลที่พบกับพระวจนะ เราจำเป็นต้องทำความรู้จักกับพระเจ้า โดยการที่เรารู้จักพระวจนะ ไม่ใช่ผ่านความรู้สึก เราไม่สามารถที่จะเข้าใจพระเจ้าได้ด้วยความรู้สึก เราไม่สามารถที่จะเข้าใจพระเยซูพระบิดา พระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยความรู้สึก เราจำเป็นจะต้องรู้จักกับพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยพระวจนะ เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นความจริง คุณจะรู้สึกแบบไหนอย่างไร มันก็เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของเรา แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระวจนะ เพราะว่าพระวจนะเป็นความจริง เราจะเชื่อไม่เชื่อ เราจะรู้สึกยังไง นั่นก็เป็นเรื่องของเรา แต่พระวจนะก็เป็นความจริง พระวจนะเป็นความจริง เราต้องค้นดูพระสัญญา ก็คือพระวจนะของพระเจ้าสำหรับทุกเรื่องที่เรากำลังแสวงหาที่เราต้องการนะคะ ประการที่สองก็คือ เชื่อพระวจนะของพระเจ้า พอค้นดูแล้ว พอเจอแล้ว พระคำของพระเจ้าพระสัญญาที่สัญญากับเราเกี่ยวกับการหายโรค เกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรือง เกี่ยวกับชัยชนะ เกี่ยวกับการขับผี เกี่ยวกับการวางมือรักษาโรค เกี่ยวกับการที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์ เราบังเกิดใหม่เรารอดแล้ว และเราก็เชื่อเกี่ยวกับพระวจนะในเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณ เราก็ต้องใช้ความเชื่อ เชื่อในเรื่องของประทาน เราก็ต้องเชื่อในสิ่งที่พระวจนะคำของพระเจ้าบันทึกเอาไว้ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดพระวจนะทิ้ง ต้องไปค้นดู พระคัมภีร์เดิม พระคัมภีร์ใหม่ มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พระเจ้าต้องการสื่อสาร แล้วก็มีคำมั่นสัญญาต่อคนของพระเจ้า เราต้องเชื่อพระวจนะ ไม่ได้เชื่อตามมนุษย์ หรือไม่ได้เชื่อตามความรู้สึก ไม่ได้เชื่อตามสถานการณ์ สถานการณ์โอ้ย เยอะแยะไปหมด แต่ว่าถ้าเราจะเชื่อให้ถูกต้อง เราต้องเชื่อพระคำของพระเจ้า เชื่อพระวจนะมากกว่าสถานการณ์ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราดำเนินชีวิตตามอารมณ์ เสพติดอารมณ์ อารมณ์ดีก็ดีไป อารมณ์ไม่ดีนะ เราก็จะไปช่วยให้อารมณ์ดี บางคนก็ไปติดยาบ้า บางคนก็ไปเสพติดนะ ดูหนังโป๊ บางคนก็อยากจะอารมณ์คึกคะนอง ก็อยากขับรถซิ่ง นี่ นี่ นี่คือพวกเสพติดอารมณ์ ผีชอบคนใช้อารมณ์ ก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่มีอารมณ์ แต่อารมณ์ของเราถูกปกคลุมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยพระวจนะ เราต้องตรวจสอบว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่ออย่างถูกต้องไหม เชื่อพระคำไหม ถ้าเราเชื่อพระคำนะ เราจะมีภาคปฏิบัติ เราจะทำตาม ถ้าเราแค่เป็นผู้ฟัง พระวจนะก็จะไม่สามารถที่จะเป็นจริง และไม่มีคำตอบจากพระวจนะแน่นอน เพราะฉะนั้นความเชื่อไม่ได้อาศัยความรู้สึกของเรา แต่เราต้องรับพระวจนะมาเชื่อ แล้วก็ก้าวออกไปปฏิบัติตาม ความเชื่อมีการกระทำ อย่าบอกว่าเชื่ออยู่ แต่ว่าเราไม่ได้ทำตาม ไม่ได้ไปสักที มีแต่เชื่ออยู่ แต่ไม่ได้ก้าวออกไปสักที พระเยซูตรัสกับเปโตรนะคะ ถ้าเปโตรอยากจะเดินบนน้ำเหมือนพระเยซูคริสต์ พระองค์ก็ตรัสเลยมาเถิด แต่ถ้ามาเถิดแล้วยังอยู่ในเรือและไม่กล้าก้าวอ่ะ เปโตรไม่กล้าก้าวอ่ะ ก็จะเดินบนน้ำได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อมันไม่ได้เกี่ยวกับสถานการณ์ มันไม่ได้เกี่ยวกับบรรยากาศ มันเกี่ยวข้องกับว่าคุณเชื่อพระวจนะ แล้วกล้าที่จะก้าวไปด้วยการที่เราปฏิบัติตามความเชื่อที่เชื่อพระคำ ในฝ่ายวิญญาณของเราต้องเชื่อ ถ้าเราเชื่อว่าเราจะจน เราก็จะจน ถ้าเราเชื่อว่าฝ่ายวิญญาณของเรา เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของเรา เชื่อว่าเราจะเป็นคนรวย เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าก็มีเกี่ยวข้องกับคนรวย เราเป็นลูกของพระเจ้าเราสามารถที่จะทำลายคำสาปแช่งแห่งความยากจนได้มีพระคำของพระเจ้าสัญญาพระเยซูยอมยากจนเพื่อเราจะมั่งมีถ้าเราไปอาศัยสถานการณ์นะคะเราจะจนตลอดปีตลอดชาติเราก็มองแต่ว่าโอ้เมืองนี้ไม่เจริญโอ้ดูสิเศรษฐกิจเป็นแบบนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้พระเจ้าไม่ได้ให้เราเชื่อแบบนั้น ถ้าเราไปมองแต่สถานการณ์ความเชื่อของคุณไม่ทำงานของฉันด้วยฉันประทับใจอิสอัคอิสอัคเนี่ยก็เจอปีแห่งการกันดารคนอื่นอาจจะย้ายออกจากเมืองนั้นประเทศนั้นแต่พระเจ้าตรัสกับอิสอัคบอกว่าไม่ต้องย้ายอยู่ที่นี่เราจะอวยพรเจ้ามันเป็นปีแห่งการกันดารเขาไม่อพยพเขามีความเชื่อเชื่ออะไรเชื่อสิ่งที่พระเจ้าตรัสวันนี้ถ้าเราเชื่อพระวจนะอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับคนแห่งความเชื่ออย่าไปอาศัยความรู้สึกมากอย่าไปเสพติดอารมณ์อารมณ์ต้องตามพระวจนะเราเชื่อพระวจนะก่อนเดี๋ยวอารมณ์เราก็จะตามเราทีหลังอย่าให้อารมณ์เป็นที่หนึ่งพระคำแล้วก็เชื่อพระคำเพราะว่าพระคำเป็นความจริงแล้วก็อย่าให้อารมณ์ของเราเป็นที่หนึ่งอย่าคุ้นคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ขัดแย้งกับความเชื่อถ้าพูดภาษาบ้านๆภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆหลับหูหลับตาเชื่อเลยพระเจ้าบอกยังไงเอาอย่างนั้นกอดพระองค์ไว้ให้แน่นเราทำส่วนของเราเต็มที่พระเจ้าจะทำแน่นอน และเราก็สรรเสริญพระเจ้านะคะสำหรับคำตอบล่วงหน้าฟังดูง่ายแต่ว่าเราต้องต่อสู้กับอารมณ์เรานี่แหละสถานการณ์นี่แหละตาในโลกนี้ก็มีประโยชน์อยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์แต่ว่าถ้าตาฝ่ายวิญญาณเราเปิดเนี่ยมันก็จะเห็นสิ่งถูกเป็นสิ่งถูกเห็นความจริงเป็นความจริงมันจะไม่ถูกอำพรางหรือถูกบล็อกสายตาคริสเตียนเนี่ยนะคะถ้าเราเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณเราเป็นคนที่ได้รับประโยชน์มหาศาลทั้งตาฝ่ายวิญญาณก็เปิดทั้งตาในโลกนี้ก็ใช้ได้ดี ให้ตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดอย่าให้มารซาตานไปบล็อกสายตาฝ่ายวิญญาณปิดพระคำของพระเจ้าได้พูดเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่ามโนธรรมหรือว่าจิตวิญญาณของเรามันสำคัญเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์ก็เราได้ยินได้ยินอะไรได้ยินพระวจนะเกี่ยวข้องกับข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นใครเมื่อเราต้อนรับพระองค์ เรารับเชื่อเราก็บังเกิดใหม่ เมื่อเรารับเชื่อเราเป็นคนใหม่เราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจมาถึงยอห์นยอห์นก็บอกว่าผู้ที่ต้อนรับพระองค์ก็จะได้เป็นบุตรเราไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อกามหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เราเกิดโดยความเชื่อเชื่ออะไรเชื่อพระคำเราจึงได้เป็นลูกของพระเจ้า ถ้าอาศัยอารมณ์หรือสายตาของเราโอ้เราจะเกิดได้ไงเราโตแล้วเราแก่ขนาดนี้แล้วเราจะไปเกิดยังไงพระคัมภีร์พูดถูกหรือเปล่ามันเกี่ยวข้องกับโลกฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับมิติฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับความเชื่อที่เราเชื่อพระวจนะถ้าเราเชื่อเราก็ได้รับสิทธินั้นเพราะฉะนั้นความเชื่อของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์แต่ขึ้นอยู่กับพระวจนะคนมากมายพยายามที่จะทำความรู้จักกับพระเจ้าผ่านทางความรู้สึกถ้าเขารู้สึกดีพวกเขาก็จะคิดว่าพระเจ้าจะฟังและก็ตอบคำอธิษฐานแต่วันไหนรู้สึกแย่พระเจ้าก็ไม่ได้อยู่ด้วย <laughs> เขาจะมีความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าพระเจ้าอยู่ไหนแต่วิญญาณหดหู่เข้ามาโอ้ไม่อยากอธิษฐานไม่อยากรับใช้ไม่อยากไปโบสถ์ไม่อยากคุยกับใครเพราะว่าเขากำลังถูกเล่นงานด้วยอารมณ์ที่แย่ๆเขาจะมีความคิดว่าพระเจ้าไม่รักเขาพระเจ้าไม่ห่วงใยเขาพระเจ้าไม่มีจริงพระเจ้าไม่ฟังพระเจ้าไม่ตอบก็เริ่มสงสัยสารพัดเพราะนั้นมารซาตานจะเล่นงานคนที่อาศัยแต่อารมณ์ความรู้สึก วันนี้เรามีความเชื่อฉันไม่ได้บอกว่าทุกคนจะไม่มีความรู้สึกนะคะแต่เราต้องเรียบเรียงลำดับให้ถูกต้องว่าความเชื่อของเราจะต้องเชื่อพระคำมาก่อนเราต้องรู้ว่าพระวจนะเป็นความจริงเราต้องเชื่อพระวจนะด้วยพอเราได้ค้นได้ศึกษาได้รู้เกี่ยวกับพระวจนะเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นหลังจากนั้นเราก็เชื่อพระวจนะไม่ใช่ค้นดูศึกษารู้เรียนมาแต่ไม่เชื่อจบข่าวเลยค่ะฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เรียนเมื่อเราได้ยินเมื่อเราได้ฟังเราก็รับเอาทำไมเราไปประกาศเพื่อให้คนได้รู้ว่าพระเจ้านะคะเป็นแบบไหนและสิ่งที่เราพูดก็คือพูดพระวจนะพูดข่าวประเสริฐคนได้ยินคนได้ฟังเขาเชื่อเขาก็เลยรับเชื่อนะเหมือนเมื่อวานที่บอกนั่นแหละเขาไม่ได้มองเห็นพระเยซูเขาไม่ได้เห็นพระเยซูเดินมาหาคนนั้นแต่เราพูดพระวจนะเขาก็เกิดความเชื่อเมื่อเขาเชื่อเขาก็รับเอาเรื่องพระวิญญาณเรื่องของประทานเรื่องก็เหมือนกันที่เราจะต้องรับเอาด้วยความเชื่อเชื่อในสิ่งที่พระวจนะบันทึกเอาไว้และเราก็ไปศึกษาไปค้นมาไปแสวงหามาแล้วเราก็เอามาเชื่อพอเอามาเชื่อปุ๊บก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องนะคะสถานการณ์ที่ขัดแย้งกับพระวจนะหรือขัดแย้งกับความเชื่อ เพราะว่าตาของเราในโลกนี้เกี่ยวข้องกับประสาทสัมผัสฝ่ายร่างกายเราต้องใช้ก็เรียกว่าตาฝ่ายวิญญาณให้ความเชื่อของเราทำงานให้เยอะๆเชื่อพระวจนะและพระวจนะจะมีคำตอบเป็นจริงถ้าเรามองสถานการณ์เราก็ไม่สามารถที่จะได้รับสิ่งที่เราเชื่อเพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองแต่เรามองที่พระวจนะเราก็เชื่อพระวจนะแล้วก็เริ่มสรรเสริญพระเจ้า รอคำตอบ ถ้ามองสถานการณ์อารมณ์เราจะแปรเปลี่ยน นี่แหละเราต้องขับไล่อารมณ์ที่รบกวนเราขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยบางทีจะบอกให้มีผีอยู่ด้วยเพราะว่าเราเคลื่อนต่ำเคลื่อนแบบเนื้อหนังไงคะเคลื่อนด้วยตามองเห็นเราไม่ได้เคลื่อนโดยมิติฝ่ายวิญญาณ โทมัสเป็นคนที่ให้ความเชื่อขึ้นอยู่กับความรู้สึกเขาบอกว่าเขาจะไม่เชื่อจนกว่าจะได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระเยซูแล้วก็ได้แยงเข้าไปในรอยตะปูนั้นเขาพึ่งสิ่งที่เขามองเห็นและสัมผัสได้ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าตรัสอ่าฮะขอพระเจ้าช่วยทุกวันนี้มีคริสเตียนแบบโทมัสเยอะจำนวนมากด้วยคือเชื่อในสิ่งที่เขารู้สึกมองเห็นได้ยินได้สัมผัสได้เท่านั้นแต่ความเชื่อที่แท้จริงในพระเจ้าขึ้นอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าความเชื่อแท้พูดว่าถ้าพระเจ้าตรัสว่าจริงก็ต้องจริงความเชื่อเชื่อในพระเจ้าคือเชื่อในพระวจนะของพระองค์ย้ำถ้าพระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวว่าพระองค์ทรงฟังเราอยู่พระองค์อยู่กับเราก็ให้เรามั่นใจพระวจนะคำของพระเจ้าจะบอกให้ว่าคุณสมบัติของพระวจนะคำของพระเจ้าก็คือว่าไม่สามารถหลอกลวงเราได้เป็นจริงเสมอถ้าไม่เกิดขึ้นจริงเราต้องไปเช็คดูเราไปตรวจสอบว่าเราเชื่อหรือเรารู้สึกถ้าความเชื่อของเราขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกเรากำลังใช้ความเชื่อแบบตามธรรมชาติของมนุษย์เท่านั้นและเราไม่สามารถที่จะรับผลฝ่ายวิญญาณได้โดยความเชื่อ ตามธรรมชาติของมนุษย์เราต้องใช้ความเชื่อที่ตรงกับพระคัมภีร์ ความเชื่อแบบพระคัมภีร์ก็เชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าถ้าคนเจ็บป่วยเขาไม่ได้เชื่อโดยมิติฝ่ายวิญญาณเขาก็จะเชื่อแบบตามธรรมชาติก็ตาฉันเห็นว่าฉันเป็นโรคแล้วก็อารมณ์ของฉันฉันก็ยังรู้สึกเจ็บมันไม่หายหรอกอันนี้คือคือความเชื่อแบบเขาเรียกว่าข้อมูลแบบโทมัสต้องหายก่อนถึงจะเชื่อเขาไม่เรียกความเชื่อพอเราได้ยินพระคำและเราเชื่อว่าเราเชื่อพระคำทันทีเลยว่าเราหายแน่นอนนี่คือความเชื่อที่ไม่อาศัยประสาทสัมผัส ไม่อาศัยตามองเห็นไม่อาศัยอารมณ์ตอนนี้ก็ฉันเจ็บอ่ะก็ฉันปวดน่ะปวดก็ช่างแต่พระวจนะบอกว่าเราจะหายรับพระวจนะการหายโรคคือเรื่องฝ่ายวิญญาณจึงต้องได้ยินพระวจนะบ่อยๆฟังพระวจนะอย่าไปฟังอย่างอื่นอย่าไปฟังนะไม่เพียงแต่ฟังคนอื่นนะอย่าไปฟังแม้กระทั่งอารมณ์ความรู้สึกที่เรากำลังเจ็บป่วยที่เรากำลังเจอความทุกข์ทรมาน เราต้องเชื่อเอาเชื่อพระวจนะการรักษาโรคของพระเจ้าเนี่ยเป็นการรักษาโดยฝ่ายวิญญาณโดยฝ่ายวิญญาณนะคะก็คือเราเชื่อพระวจนะเราก็หายโรคไม่มีเครื่องมือของแพทย์เห็นไหมบางคนเขาง่อยมาอยู่ดีๆเขาเป็นโน่นเป็นนี่อยู่ดีๆยาก็ไม่ได้กินเครื่องมือหมอก็ไม่มีหมอก็ไม่ได้มาทำการผ่าตัดที่คริสตจักรก็ไม่มีแต่เขาใช้ความเชื่อเขาได้ยินพระคำ ว่าวันนี้คนที่เจ็บป่วยออกมาเดี๋ยวจะวางมือรักษาโรคให้นักเทศที่เขามีของประทานที่พระเจ้าสำแดงเราที่เป็นโรคเราได้ยิน ว่าพระเจ้าจะรักษาก็ออกมาด้วยความเชื่อออกมารับด้วยความเชื่อไม่เห็นศิษยาภิบาลไม่ได้เห็นผู้ประกาศไม่ได้เห็นผู้รับใช้พระเจ้าเขาเอาเครื่องมือมาผ่าตัดมารักษามาป้อนยามาให้สิ่งนั้นสิ่งนี้กับเราเลยพระวจนะเขาให้พระวจนะเขาโยนพระวจนะให้เรากินให้เราเชื่อเราก็เชื่อเพราะฉะนั้นการหายโรคเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องความเชื่อไม่ใช่วิทยาศาสตร์การแพทย์มารักษาเราก็เหมือนกันการที่เราใช้ความเชื่อมันพิเศษจริงๆไม่มีหมอผ่าตัดไม่ได้กินยาไม่ได้ทำอะไรเลยในเรื่องวิทยาศาสตร์การแพทย์แต่เชื่อหายจากคนตาบอดก็มองเห็นในพระคัมภีร์บอกเราหมดเลยไปค้นดูเป็นการรักษาโดยฝ่ายวิญญาณแต่การรักษาผ่านมือแพทย์หรือวิทยาศาสตร์การแพทย์มันเป็นการรักษาผ่านทางร่างกายก็เรียกว่าคริสเตียนวิทยาศาสตร์ก็มีเพราะว่าการรักษาของพระเจ้าเนี่ยมีสองแบบแบบธรรมชาติก็คือแบบนี่แหละวิทยาศาสตร์การแพทย์คือหมอไปเรียนมาแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็แบบฝ่ายวิญญาณแบบฝ่ายวิญญาณก็คือรักษาโรคด้วยความเชื่อจะมีการประกาศข่าวประเสริฐที่จังหวัด Buriram เขาก็แนะนำว่าไม่ต้องไปบอกว่าจะมีการรักษาโรคเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะถามหาใบประกอบโรคศิลป์กฎหมายเขาห้ามแต่เราต้องพูดโดยเมื่อเรามาหาพระเยซูคริสต์พระเยซูจะอวยพรเรา ก็แล้วแต่นะคะ เราก็ไปสรรหาคำที่ไม่ไปไปตรงกับเรื่องนี้เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเขาเชื่อในเรื่องฝ่ายการรักษาทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ทางร่างกายถ้าคริสเตียนไปประกาศมันก็ผิดกฎหมาย แม้แต่บางทียารักษาโรคอะไรที่มันรักษาแบบพิสดารได้หลายโรคควบคุมไปก็ยังถูกตรวจสอบนี่คือเรื่องฝ่ายกายภาพเขาห้ามมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องพูดในสิ่งที่โลกนี้เขารับได้แต่สำหรับคนที่มาพอเขามาได้ยินพระวจนะเดี๋ยวเขาหายโรคเอง และนั่นแหละเขาก็จะไปประกาศว่าโอ้พระเจ้ามีจริง พระเจ้าเนี่ยทำการอัศจรรย์ได้ไม่มีหมอมารักษาฉันเลยแต่พอได้ยินพระวจนะที่นักเทศน์ผู้ประกาศพูดเท่านั้นแหละฉันได้ยินฉันเกิดความเชื่อฉันหายแบบนี้เขาไม่ว่านะคะ เชิญชวนคนไปเยอะๆไปฟังข่าวประเสริฐชีวิตของท่านจะดีขึ้นท่านจะมีกำลังท่านจะมีสติปัญญาท่านจะพบทางออกแก้ไขปัญหาชีวิตโดยการที่เราได้ยินได้ฟังข่าวดีข่าวประเสริฐนะเราก็โฆษณาไปเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้บอกว่าการรักษาโรคจะไม่มีมีจริง แต่ทางการหรือว่าทางกฎหมายเขาไม่ได้เชื่อเหมือนเรา ว่ามันการรักษาโรคแบบคริสเตียนเนี่ย มันเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณไงคะ ต้องอาศัยความเชื่อของคนที่มาร่วมงานถ้าเขาได้ยินพระคำถ้าเขาเป็นโรคอยู่เขาก็จะหายจะมาถามหาใบประกอบชีพกับนักเทศคงจะไม่ได้ก็มีแต่พระคำนี่แหละ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าจะทรงทำการอัศจรรย์ไม่ได้เกี่ยวว่าเรามีอะไร ขอให้เรามีความเชื่อพระองค์จะรักษาเราผ่านฝ่ายวิญญาณทางฝ่ายวิญญาณทางแห่งความเชื่อของเรา เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าถึงบอกกับเราว่าสิ่งสารพัดเก่าๆจะล่วงไปเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งใหม่ พระคำบอกโดยอะไรโดยความเชื่อ การหายโรคฝ่ายวิญญาณหรือการรักษาที่มาจากพระเจ้าสามารถรับได้วิธีเดียวกันกับการบังเกิดใหม่ซึ่งเป็นการบังเกิดใหม่เขาเรียกว่าฝ่ายวิญญาณ การรับพระวิญญาณก็คือเรื่องฝ่ายวิญญาณการพูดภาษาแปลกๆฉันก็แปลกใจเนาะยุคนี้เป็นยุคพระวิญญาณพระบิดาตัดสินใจที่จะให้พระวิญญาณเสด็จมาในยุคสุดท้ายคำว่ายุคสุดท้ายก็คือรวมเบ็ดเสร็จพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าให้พระวิญญาณมาแค่อันนะยุคคริสตจักรยุคแรกแต่เหมาหมดเลยยุคสุดท้ายเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาในหนังสือกิจการทั้งมีพระวิญญาณมัดจำมีพระวิญญาณที่เทลงมาอย่างเข้มข้นในยุคสุดท้ายเป็นยุคที่พระวิญญาณจะเคลื่อนไหวหนักจัดหนักจัดเต็มเมื่ออีกพระภาคหนึ่งพระองค์ก็มาทำพระราชกิจโดยการมาไถ่บาปและพระองค์ก็ก่อนจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ก็กำชับว่าต้องรับพระสัญญานะจะมีอีกผู้หนึ่งที่จะเป็นผู้ช่วยก็คือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาให้เราเปิดใจรับให้เรารอรับแล้วพระวิญญาณจะจัดหนักเรื่องนี้สำคัญคำกำชับสุดท้ายของพระเยซูก่อนที่พระองค์จะเสด็จสู่สวรรค์และเมื่อพระองค์บอกว่าให้เรารับพระวิญญาณมันก็เกี่ยวข้องกับทุกสิ่งที่พระวิญญาณมีและเกี่ยวกับยุคที่พระวิญญาณจะเคลื่อนนะอย่าไปฟังคำโกหกของมารซาตานนะคะว่าพระวิญญาณเนี่ยทำสิ่งนี้ได้ยุคสุดท้ายสิ่งนี้ไม่ได้หมดยุคหมดสมัยยุคสุดท้ายเป็นยุคของพระวิญญาณทั้งหมดที่พระวิญญาณมีจัดเต็ม อย่าไปตัดภาษาของพระวิญญาณออกอย่าไปตัดของประทานของพระวิญญาณออกอย่าไปตัดสิ่งนั้นสิ่งนี้ยุคของพระวิญญาณพระวิญญาณจัดเต็มจัดหนักอะไรที่มาจากพระวิญญาณที่พระคำของพระเจ้าบอกเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณในยุคสุดท้ายเราต้องรับไว้ด้วยความเชื่อและก็ก้าวออกไปตามพระวิญญาณทำตามที่พระคำของพระเจ้าพูดทั้งหมดมารซาตานโกหกไม่ให้คนที่จะรับฤทธิ์เดชรับพระวิญญาณตัดสิ่งนั้นตัดสิ่งนี้แล้วเรารู้ไหมว่าโลกนี้มันโลกเดือดยุคสุดท้ายนะมารซาตานมันโกรธจัดเราจะมาตัดฤทธิ์เดชเราจะมาตัดของประทานเราจะมาตัดภาษาฝ่ายวิญญาณออกไม่ได้เพราะว่าเป็นของพระวิญญาณพระวิญญาณมาก็มาทั้งหมดฮาเลลูยายุคนี้เป็นยุคที่พระวิญญาณจะเคลื่อนไหวหนักพระบิดาตัดสินใจไม่ผิดพลาดหรอกก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมพระบิดาจึงตัดสินใจให้พระวิญญาณมาเคลื่อนไหวอย่างหนักจัดหนักจัดเต็มทุกอย่างที่พระวิญญาณมีรับเอาด้วยความเชื่อที่พระเจ้าตรัสผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าว่าพระวิญญาณจะมาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้รับเอาเลยแล้วก็ยุคนี้เป็นยุคของพระวิญญาณไม่ใช่ยุคคริสตจักรยุคแรกเท่านั้นที่มีพระวิญญาณหลังจากนั้นก็ตัดสิ่งนั้นออกตัดสิ่งนี้ออกพระคำไม่มีมีแต่บอกว่าพระวิญญาณยุคสุดท้ายยุคพระวิญญาณยุคสุดท้ายพระวิญญาณจะเทลงมาเราจะเห็นพระวิญญาณเคลื่อนไหวเราจะไม่ฟังมารซาตานที่บอกว่ามาโกหกเราว่าพระวิญญาณไม่ได้ทำงานพระวิญญาณไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้พระวิญญาณจะทำหนักด้วยจัดหนักจัดเต็มพระวิญญาณเป็นผู้จัดการมารซาตานให้ราบคาบวันนี้เราต้องเปิดใจเชื่อแล้วก็อย่าไปอาศัยความรู้สึกเชื่อพระวจนะแล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระวจนะคำของพระเจ้าเมื่อเราอ่านเมื่อเราศึกษาให้เราเชื่อพระวจนะเลยอย่าไปอาศัยความรู้สึกเราต้องให้พระวจนะเป็นที่หนึ่งค้นดูพระวจนะเราก็เชื่อพระวจนะแล้วเราก็จะนะคะไม่ได้มองสถานการณ์แต่เราเชื่อสิ่งที่พระเจ้าตรัสเราไม่ได้สนใจว่าอะไรเป็นอะไรถ้าเราเชื่อพระวจนะก่อนอารมณ์ของเราก็จะไปตามเราอย่าให้อารมณ์เป็นที่หนึ่งแต่ให้พระวจนะเป็นที่หนึ่งเราต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องและหลังจากนั้นเราก็สรรเสริญพระเจ้าและพระเจ้าจะประทานตามพระสัญญาแน่นอนข้าแต่พระบิดาข้าพงขอบคุณพระเจ้าสำหรับความเชื่อที่พระเจ้าประทานให้ผ่านเราได้ยินได้ฟังพระวจนะค้นหาพระสัญญาและพระคำของพระเจ้าเป็นจริงเราจะต้องเชื่อให้ได้เมื่อเราเชื่อเราจะได้รับคำตอบเราไม่ได้ให้อารมณ์เราเป็นที่หนึ่งให้ความรู้สึกเราเป็นที่หนึ่งสถานการณ์เป็นที่หนึ่งเราจะเคลื่อนไปกับปงเจ้าข้าความเชื่อที่เราเชื่อพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วเราจะได้รับพระพรเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ครับอวยพรทุกท่านครับอวยพร
ค่ะ เสริมกำลังท่านผู้เผยในท่านนะคะขอพระเจ้าปกครอง
ขอขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าเสริมกำลังชิโลทุกท่านครับ
เจ้าขอพระเจ้าอวยพรสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย
อาเมนอาเมน
พรครับพระเจ้าอวยพรผู้เผย
เจ้าปกป้องคุ้มครองพี่น้อง
พี่น้องชิโลทุกท่านครับ
ด้วย เจ้าอวยพรเจ้าขอสันติสุขมาแต่พระเจ้าขอความทางมาจากพระเจ้า
ฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่ขอบคุณพระเจ้า